ค่า Rate Control เนี่ยตั้งเป็น CBR นะครับ ส่วน Bitrate อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ตั้งสูงๆได้เลยนะครับ
ติดตั้งอะไรอีก
จะตั้งได้จนถึง 100,000 หรือ 200,000 เลยก็ได้นะครับ
อ๋อ
แต่ผมแนะนำให้
เออทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
stream ฟรี โลเทส นี่เสียงอะไรวะเนี่ย นี่ภาษาอังกฤษโง่ซะด้วยนี่เดี๋ยวขึ้นอังกฤษ
Translate เลยพี่
อังกฤษมีไทยไหมวะ ไม่มี โอเค
ตั้งค่า key stream ตรงไหนวะไม่ ของไม่ สตรีมมิ่ง
ยังไม่รู้เลยพี่อันนี้ผมในทวิต โกไลท์เนี่ยได้ไหมวะ ไต title นี้คืออะไรนะ
เออน่าจะเป็นแบบเหมือนบท ชื่อเป็นชื่อแบบว่า
จะตั้งชื่ออะไร ชื่อเรื่อง POE อ่ะ
ว่า ชื่อเรื่องเราอะไรเงี้ยแบบมันจะขึ้นว่าขึ้นบนในนั่นอ่ะ
สอง เนี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยให้ตั้งอะไรบ้างมันให้ใส่สองอัน เรื่อง หมวดหมู่ หมวดหมู่ก็ไม่ POE อ่ะ POE เหมือนกัน
เกมว่าพี่
เออ เออนี่มันมีอันนี้ขึ้นอยู่ POE แต่ POE ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย หมวดหมู่เกมไม่ขึ้นนะหรือต้องพิมพ์ชื่อเต็มเหรอ ชื่อเต็ม
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยพี่
PAT นี่อยู่หน้าเกมพอดี
ส่งวิดีโอของคุณมาให้เราเพื่อถ่ายทอดสด
Part of
OBS YouTube
มันต้องมีคลิปก่อนหรือเปล่าพี่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะถ่ายทอดได้หรือเปล่า
ไปเนี่ยเริ่มได้แล้วของผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่บินอะ
อ๋อ
ใหม่ไบส์ไทม์ครันชี่สตรอเบอรี่ อร่อยพอดีคำ ลองเลย
ผิวแพ้ง่ายส่วนมากจะมี skin barrier ที่อ่อนแอแล้วก็ขาดสมดุลค่ะ
มันสตรีมมิ่งแล้ว
การอาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำสูตรอ่อนโยนจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด
แต่ตอนนี้ OBS มันไม่รู้ว่า
อย่างสูตร Sensitive Skin เขามีวิตามิน B5 ที่ช่วยปลอบประโลมผิว
ไม่เจอเกมอ่ะพี่
ใช่มันบอกว่าส่งภาพมา
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมิสเตอร์ขนุนเกมเมอร์ด้วยนะครับผม
แท็กทวิต แท็กทวิตคืออะไรวะ
วันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคดีๆนะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนั่นก็
ทวิตแท็ก
แท็กเกมป่ะแบบว่าเหมือนว่า
คือวิธีการที่เราจะ ไลฟ์
อารมณ์เหมือนแท็กรูปอย่างเงี้ยพี่
เกมไลฟ์ นะฮะหรือว่าไลฟ์ต่างๆนะครับผ่านทาง YouTube นะครับซึ่งจะเป็นการใส่
นะ ในเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยป่ะ
key ใส่ผ่าน OBS แล้วก็เป็นการถอนสอนไลฟ์เบื้องต้นนะผมซึ่งวิธีการไลฟ์นี่ไม่ยากนะผมทุกคนขั้นตอนแรกนะผมอยากให้ทุกคนเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม
การจำกัดเนื้อหาไม่ต้อง stream เนื้อหาที่มีแบนการออก อากาศที่เพิ่มขึ้นอะไรไม่ต้องเอาแม่งอะ
ไปที่ YouTube ก่อนนะครับ
ครับ
confirm ไป
แต่แล้วครับผมกดไปที่ข้อของคำว่าบวกครับผมบวกตรงนี้นะฮะ แล้วไปที่หัวข้อคำว่าถ่ายทอดสดตัวที่2นะผม
มาอย่างวะ
กดเข้าไปนะครับผมปึ๊บ
ในเกม ไม่เห็นมีอะไรขึ้นในจอเลย
ซึ่งปกติแล้วครับเราจะไม่มีหน้านี้นะครับทุกคนหน้านี้มันจะไม่มีเนาะ
สตาร์ทเกม
วิธีการปลดล็อกก็คือทุกเพื่อนๆจะต้องไปใส่เบอร์นะครับผมพอดีว่าผมอะข้ามขั้นตอนมันไปแล้ว
มันเป็นแนวตั้งวะ
<laughs> เพราะว่าตอนที่ผมใส่เบอร์ครั้งแรกครับผมไม่ได้เมมเอาไว้นะฮะแล้วผมก็ใช้ช่องหลักๆแค่ช่อง2ช่องนะครับก็เลยไม่ได้ทำต่อนะฮะ ในหัวข้อนั้นนะครับเพื่อนๆต้องใส่เบอร์เข้าไปนะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับว่าช่องของเราอ่ะมีบุคคล
นะ
ที่ใช้งานจริงก็คือเรานะครับในการปลดล็อกหัวข้อของ
อะไรใครมา follow วะ
stream นะครับผมหลังจากที่ใส่เบอร์เสร็จแล้วยังไงต่อหลังจากที่ใส่เบอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะต้องรอ
<laughs> เออขึ้นตัวอย่างแล้วงง
24 ชั่วโมง
มีคน follow เหรอ
เพื่อที่จะขึ้นไลฟ์ครั้งแรกได้นะผม
ไม่รู้มันเขียนแคท
ก็ หลังจากที่รอ 24 ชั่วโมงเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ที่ผม
7936969เนี่ย
ได้เปิดให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าพร้อมไลฟ์แล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการขั้นต้นในการ
วิวยังศูนย์อยู่เลยเนี่ยใครไปดู
ใส่ key ใน OBS นะครับผมแล้วก็การเปลี่ยนชื่อไลฟ์การใส่แท็ก
ไม่มันไอ้นี่วะพี่มันยอดรวมหรือเปล่า
นะครับผมเพื่อดัน SEO ของ YouTube เนาะ
อาจเป็นยอดรวมของแท็กนี้อะไรเงี้ย
อาจจะมีเสียงขาดเสียงหายกันบ้างนะเพื่อนๆพอดีผมใช้จอยจองอยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปรับไมค์นิดนึงโอเคครับผมนะ มาทีนี้เพื่อนๆเดี๋ยวผมไปดูที่ OBS กันครับ
ไปก่อน ไหนอะไรอะไรยังไม่เห็นขึ้นเลย
เปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมาตอนนี้คือผมอัดอยู่นะอาจจะมีบางส่วนที่ไม่ตรงนะฮะก็เปิดไปที่ Setting มุมขวาด้านล่างครับผมตัวที่2นะครับลองจาก
record อะ
Exit นะครับผมกดเข้าไปครับผม
เกมไม่ขึ้น
หลังจากที่เข้ามาที่ Setting แล้วนะครับเพื่อนๆในเพื่อนๆนะครับกดไปที่หัวข้อคำว่า Stream ครับผม แล้วให้เลือกหัวข้อคำว่า Custom ครับผมตัวนี้ครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนๆดูที่ตัวนี้นะครับผมตัวของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ อันนี้คือผมใส่ทิ้งเอา
stream ก่อน โอไลท์แล้วภาพไปขึ้นตรงไหน
ลองเข้าลิงก์พี่ดิว่าแบบดูได้ปะ
พี่มันต้องพี่ต้องให้มาเป็น World Wide Web ดิพี่
ใช่เหรอ
อันนี้มันลิงก์อะไรเนี่ย RTMP เหมือน มันต้องเป็น World Wide Web พี่ถ้าพี่จะแจกลิงก์ให้ดูอ่ะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นลิงก์มันเป็นน่าจะเป็น Data ส่วนตัวพี่ มันลิงก์อะไรเนี่ย RTMP เหมือน
อ๋อนี่แนวตั้งแนวนอน ใช่ไหม บล็อกกล่อง
เสียง Discord ยังอยู่ไหมนี่
อยู่พี่อยู่
ทดสอบรอบหนึ่ง ตัวเองขอโทรศัพท์เขาหน่อย ก็ได้ครับ นี่ไง เออแล้วเราจะแชร์ลิงก์นี้ได้ยังไง คัดลอกลิงก์อ่ะ อ่ะโอเค อ่ะคืนครับ
เนี่ยมันวิ่งวิ่งควายพี่
โอเค
โอเค
ได้เวลาซ้อมเสียงเป็นไงลองเปิดดู ให้หน่อย
I can't believe
แต่แป๊บนึงผมปิดอันนี้ก่อน
เสียง
By the first ones. I would appreciate it if you could. Well, that was unexpected. Now off to find this Miller bloke. Ooh, it's been many years since I saw one of these little beauties.
พี่บินอ่านแชทกิลพี่
เบาคือ เสียงเกมเบาใช่ไหม โอเค เข้าใจละ
Oh, no.
ยังไงมันไม่ไป stream หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งแล้ววะ มา stream หน้าจออะไรผมไม่รู้เนี่ย หน้าจอเกมไม่ stream
ต้องเลือกตอน display ต้องเลือกตอน display ใช้ OBS ใช่ปะ
เปล่าพี่ ทำไมเสียงกล้องเนี่ยวะต้องปิดเสียงข้างนอกไปอ่ะ โอเค
Not dead yet.
ฮัลโหลได้ยินไหม
เสียง
โอเค
โอเค
ได้ยินพี่
Please come inside.
คือของพี่บินอ่ะเสียงพี่บินเบาแต่ว่าเสียงคนอื่นอ่ะดังดังกว่าพี่บินสองเท่า ที่อยู่ในไลฟ์อะนะ
Well,
อ่าฮะ
doubt these folk will have much gold.
Getting
เออประมาณนั้น
Renly's I Smith. There's a beast of particular dark power stalking us out in the valley.
พี่เหี้ยได้รองเท้า เคลื่อนที่โอ้โห
It moves unseen. Now, if you could channel your...
What the fuck
If you find a pint out there, do bring it.
แต่มันกระตุกนะพี่ผมเปิด750เอง
A face like that almost makes me want to help for free.
ลิงก์กระตุกใช่ไหม
Almost.
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปเอาเฮียเฟลเปิดทางนี้เหรอ แปลกๆน่าจะเน็ตไม่ดี ต้องลดความชัดปะ
ใช่ผมลดเหลือ480เนี่ยก็ยังกระตุก ได้ยินพี่ได้ยินพี่ไหม
โอเคเพราะตอนเล่นพี่ก็กล่าวว่าปิดเสียงตัวเอง เปิดเพลงได้ปะ โดนอีกลิขสิทธิ์
ประมาณนั้น ปิดเสียงเลยพี่ก็ปิดเสียงดิสไปเลย
I have received reports of a number of villagers hiding
เฮียเวียนหัวไม่รู้จอไหนเป็นจอไหนนะ
site. Travel there and convey my order to return.
แต่แค่เอาไปรับหลักฐานได้ก็พอแล้ว
Anyone refusing my authority should be considered a traitor.
ปากเกียว เฮ้ย solo self ฟาว ไอ้นี่มันไม่เหมือน layer map แม่งมาคนละไอ้นี่กันนะ มันเหมือน layer ของไอ้เนี้ย อะไรนะ layer ของ softcore อะ
โหลด OBS เหมือนพี่บินดีกว่าน่าจะง่ายกว่า <laughs> ใช้ไม่เป็น ถูกกันนะเนี่ย OBS
Not yet.
OBS Studio 32.0.1อะไรเนี่ยพี่
ใช่โหลด OBS ธรรมดามาเลย ใช้ง่ายดิ
Start a game ก็ Start มาแล้ว
อ๋อ softcore มันไม่เหมือนไอ้นี่ hardcore ต้องซ้อมนะนี่
ทุกอย่างเราต้อง drop เอาอะไม่มีตลาดอ่ะ
ใช่ ไม่ map ไม่เหมือน layer map คนละ layer map มันเหมือน softcore อะ พวก Solo Self File
Key Steam รหัส Steam ตรงไหนวะ
login YouTube ก็คือหรือ login Twitch ก็จบแล้วไม่ต้องไปใช้หรอกรหัสพวกนั้น
อ๋ออะไรคัดลอก
I'm starting to get the hang of this.
อันนี้เหรอ อ๋อถูกอยู่นี่ให้คัดลอกอะของรหัส Steam ละอ๋อมาเลยให้กดคัดลอกเฉยๆกันคนอื่นเห็นอันนี้ YouTube เลยดู YouTube พี่วินเนี่ยไม่มาดูแหลกๆไงพี่
ได้ใช่ไหม
ใช่ของพี่เบียร์แหละ
แต่คนเล่นไม่แหลกใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
แสดงว่าการส่งออกภาพเราจะตั้งค่าเราต้องตั้งค่าที่ OBS โอเค
หา setting นั้นเราก็ปิดเสียงเกมปิดเสียงนี้ให้หมดเลยนะ
เงียบๆไว้เวลาพี่จะคุยกันพี่ต้องพิมพ์ในกิวเอาจะได้ไม่มีปัญหา
ไอ้ก็ปิดเสียงตรงไมค์ไงไม่ให้มันออกอะ
อ๋อเออได้อยู่
Audio Mixer พี่เอ้ยพี่ปิด
Audio Mixer เหรอ
ไม่ต้องฟังใครอ่าใช่เราก็ฟังคุยกันใน Discord ไงแต่ใน Steam เราก็ปิดมันไปปิดเสียงให้หมดเลย
Desktop Audio Disband
พี่บินจิวในคานกิวนี่หยิบไปได้ปะ
ได้เลยได้หมดได้หมด
พี่ delay กี่วิเออเนี่ย
เยอะพี่ของพี่บินอ่ะ
YouTube มันพื้นฐานก็ห้าโอเคไม่ได้อะพี่ตั้งค่าไอ้นี่ไม่เป็นว่ะ Audio แป๊บ นึงนะ
I'll break you.
เดี๋ยวดูภาพก่อนดีขึ้นยังเอ้ยใครออก3 TY วะอะไรวะเนี่ย From Nothing Diamond โถ
Not yet.
หมดธรรมดา
กด stream แล้ว
Here it comes!
ชิบหายช่อง stream เรามืดตึ๊บ
Need a sec.
หน้าไหนวะ พี่มันปรับตรงไหนนะเอให้ไอ้นี่นะพี่ให้ขึ้นจอให้เกมออก
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ OBS ใช่ป่ะ เราฝั่งซ้ายสกรีนตอนสกรีนเราเลือกสกรีน
อ่า
อันหนึ่งใช่ไหมส่วนซอสอะเราเลือก game capture กับ display capture
อยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> หาไม่เจอพี่
ไหนวะเนี่ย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  เดี๋ยวพี่ลงไปในกลุ่มเอ้ยในดิสให้ เปิด Display Capture กับ Game Capture
อ๋ออ๋อไอ้สกรีนสองเนี่ยเหรอพี่
ใช่ จริงๆเปิดอันเดียวก็ได้จริงๆมัน setting เล่น
มันขึ้นมันมีหนึ่งมาอยู่แล้วอ่ะเออขึ้นมาแล้ว
อ่าก็เอาหนึ่งก็ได้
แล้วก็ไปที่ไหนต่อพี่
แล้วก็ขึ้น Display Capture หรือสกรีนไอ้นี่อะ Capture
Bigger than I expected.
คลิกขวา
ใช่ครับ
ขวาไปที่
Need a sec.
อ๋อ Open Screen Projector จอไหนวะจอนี้มั้ย เอาจอดำไปเลยของผม
Shite! Look out!
เกมหาย
Need more time! Definitely should have asked for more. No room.
เจอไหม ไม่
เจออ่ะตอนนี้ดำสองจอแล้ว <laughs> กดออกก่อน
Welcome. If I don't got it, who knows what prizes await? Deal.
เจอเลยพี่ งงอยู่ไปไหนล่ะ
Ah. Farewell. Here.
พี่ไอ้บทสี่เนี่ย
Finn makes
เราจะเป็นต้องเล่นหมดไหม หรือ
I think it's
หรือยังไงพี่
บทสี่เราจำเป็นต้องเล่นหมดไหมเหรอ
Hello. Sure.
เออ act สี่อ่ะ มันมีแต้มมีอะไรไหม
มะจำเป็นจำเป็นจำเป็น เป็นสิ่งจำเป็นอยู่ เอ้ยเราต้องหา gem support ที่ไหนบ้างวะเนี่ยพี่ลืมวะ
ผมก็ตรงบอสตอนสุดท้ายอะที่มันบอกอะ อันนั้นไม่รู้เลยพี่ผมน่าจะเล่นหมดไหม
อ่ะ มีโพงโคนหนึ่งตัวที่เราได้
ไม่รู้
gem support คือต้องซ้อมเลยเนี่ย
ต้องเปิด เปิดหรือเปล่าพี่ต้องเปิด POE DB ป่ะ
มันบอกเหรอ act หนึ่ง gem support ได้ตรงไหน
เออมันมีบอกอยู่นะ
คือถ้าเราพลาด
ถึงดูข้อมูลให้ครับ
มันแชร์ทั้งจอไงวะเนี่ย
เนี่ยพี่บินมันเป็นประมาณเนี้ยพี่กดเข้าไปดูดิมันพี่พอดูรู้เรื่องไหม
อ๋อฮะเดี๋ยวพี่ไปดู แล้วถ้าพี่เปิดดิสของ Discord อ๋อพี่ใช้จอสอง โอเคมันก็คงไม่ขึ้น บทที่หนึ่ง ภารกิจรางวัลหินหยาบหนึ่งหินเสริมหยาบ
อ่าพี่เห็นป่ะ
หนอนนี่ไงหินเสริมหยาบเราต้องการหินเสริมหยาบ หินเสริมหยาบ โศกเศร้าในศิลาคืออะไรวะเนี่ยโศกเศร้าในศิลา หมาป่าข้างแห่งออกแฮม
วิธีดูก็คือกดภารกิจข้างบนนะพี่แล้วก็กดแอค แล้วก็พอเข้าไปมันจะเป็น act หนึ่ง act สอง act สาม act สี่ แล้วก็เป็นบทเสริมอะไรประมาณเนี้ย
ตามหาเดเวนและภรรยาของเขาอ๋อ
พี่ก็ลองกดเข้าไปดู
หลุมศพโอเค
พี่บินช่วยดู OBS ผมหน่อยพี่กดไปตัวไหน
เดี๋ยวเปิดใหม่แป๊บนะ
ทีมนะ
อันนี้มืดใช่ไหม ไอ้หน้าซอสเห็นหน้าซอสไหม
ใช่
อีกอันหนึ่ง
เนี่ย
ขวามือ
เนี่ย
แล้วกดบวก
บวก
เปิด display ขึ้นมา game capture กับ
เนี่ยพี่
display capture สองอัน แค่นั้นเอง
อ่า
แล้วทุกอย่างจะชัดเลย
โอเคไปนะ
บวก game capture กับ display capture อ่ะ display setting ก่อน setting display ให้มันไอ้นั่นอะเลือกจออะ ไม่
อันไหนพี่ อันนี้จอเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วจอผมอันไหนไปแล้ว
พี่จะให้ไม่ดูยังไงวะเนี่ย ไม่เห็นไอ้ที่มันเขียนว่า select to display to capture
เออเนี่ย อันนี้เจอเกมพี่แล้ว
นั่นแหละ
แค่นี้ใช่ไหมพี่
ใช่แค่นี้แหละ แล้วทีนี้ก็ไป setting ที่ไปที่
อ่าแล้วก็
setting อันนี้เอาแบบ easy เลยนะเอาแบบแค่พออันนี้ได้ setting
อันไหนเนี่ย
ไม่ใช่ล่าง ล่างสุดเลยขวามือนั่นแหละถ้าข้างข้างข้างฟันเฟืองอ่ะมันจะมี
อ๋อ
setting พี่ไม่เห็นที่มันขึ้นมา
ไม่เห็นนะพี่
ใช่แชร์แบบทั้งจอเลย อันนี้มันแชร์แค่หน้า
ผมก็
OBS
อ๋อ แชร์หน้าจอ
อืม
อ่ะแชร์ทั้งหมดไงวะเนี่ย
test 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 อ๋อไมโครโฟน
stream
อ่ะอย่างนี้ได้ยินชัดขึ้นไหม
ข้างหน้าจอ
ก็ได้ยินในดิสอยู่ดีผมไม่ได้ดูในไลฟ์
อันนี้เห็นหมดยังพี่
อ่าเห็นหมดแล้ว Stream ไปที่ Stream Twitch มัน login ยัง
อันนี้แล้วพี่
เชื่อมมันเชื่อม
login ไปแล้ว
Twitch เราไปยัง
เชื่อมไปแล้วพี่
apply แล้วใช่ไหม
เชื่อม
ทีนี้ก็กดไอ้นี้เลย ไปที่ OBS ก่อน แล้วก็กดโอเคไปก่อนตบโอเคทิ้งไปก่อน
เชื่อม
แล้วก็ start streaming ใช่รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปดูที่ Twitch ทีนี้ไปดูที่ Twitch มาสตาร์ทละ ภาพมาอย่าง
พี่
โอเค
โอเค
จบ
โอเค แล้วลิงก์เราให้เขาไงพี่
ลิงก์
หรือหน้าทวิตเราเลย
ลิงก์เราเหรอ
หรือลิงก์หน้าเว็บเราเลยอ่ะพี่หรือลิงก์ไหน
คัดลอก เออเราต้องส่งลิงก์นี่พี่ยังไม่ได้ดูเลยว่าเนี่ยลิงก์ คัดลอก URL ให้เขาใช่ไหม หรือว่าแชร์แบบ
พี่ต้องไปส่งตอนไหนอะต้องส่งตอนใกล้ๆนู่นป่ะ
มันก็ลิงก์ของเรา YouTube เราอยู่แล้วไง เปิดไปมันก็ขึ้น YouTube เราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ลิงก์นี้เขาต้องส่งลิงก์ไหน ลิงก์หน้าเว็บเลยเหรอพี่ ใช่ไหมลิงก์อันนี้ไหมที่เขาส่งให้กันอะ
ใช่เขาไม่ เลือก key stream เสร็จสิ้น
ลิงก์อันนี้ไหมเนี่ย พี่ล้นลองกดเข้าไปดูให้หน่อยพี่ มันขึ้นไหม มันเข้าไปไหม
ไหนไหนแป๊บนึง
ใช่อันนี้ไหมใช่ลิงก์อย่างนี้ไหม
เนี่ยผมเห็นหม้อต้มยาอยู่
อ๋อก็คือเข้ามาดูไลฟ์ได้แล้วใช่ไหมพี่หมายถึงว่า
ไหน
ไหนพี่
ลิงก์หน้า
ไม่
ขยับดิ
เว็บได้
อ่า
อะ
เฮียเท่กว่าหม้อต้มยาทำไมผมไม่ซื้อแพ็คนี้วะ
อ๋อ
ไหนไม่ลองส่งลิงก์อันไหนไป
ลิงก์หน้าเว็บไหมพี่
อ๋อ
ก็ตรงไอ้ช่องใส่ไอ้นี่เลยอะ ลิงก์นี่เลยเนี่ย บนนี้เลย
อ่า
ก็เหมือนของพี่ไหมเหมือนกันนะ
OBS พี่ดับไปแล้ว เนี่ยอะไรวะเนี่ย
พี่ใหม่วาร์ปอยู่ตรงไหนอะบ้านเนี่ย
ฮะ
พาชมบ้านหน่อยดิ
นี่ไงครับ ไม่มีอะไรให้ชมลกที่หาย
ไม่แต่มันมีสีเขียวสบายตาพี่ อันเก่าสีมัน แสบตาผมตอนนี้ตาเริ่มแย่เนี่ยเล่นไฟเยอะๆเนี่ย